นับตั้งแต่การถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกของหน่วยงานภาคประชาชนเพื่อสนับสนุนงานด้านการบรรเทาสาธารณภัยของภาครัฐในนามอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพรจวบจนถึงวันนี้ความมุ่งมั่นของอาสาสมัครผู้เปี่ยมไปด้วยจิตอาสาก็ยังคงพร้อมไปด้วยหัวใจแห่งการส่งมอบความปรารถนาดีต่อสังคมเสมอมาแม้กาลเวลาจะหมุนเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแต่เจตนารมณ์แห่งการดำรงตนเป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเพื่อประโยชน์ของประชาชนและสังคมส่วนรวมก็ไม่เคยเสื่อมคลายลงไปแม้แต่น้อยสมความมุ่งมั่นและความภาคภูมิใจในนามอปพร ความหมายที่เปี่ยมคุณค่าและถือเป็นตัวแทนของความมุ่งมั่นที่แท้จริงในการดำรงตนเป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนธงชาติหมายถึงสถาบันสูงสุดคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มือขวาหมายถึงการให้การป้องกันช่วยเหลือและบรรเทาภัยคลื่นน้ำหมายถึงอุทกภัยลมพายุหมายถึงวาตภัยไฟหมายถึงอัคคีภัย ลูกระเบิดหมายถึงระเบิดนิวเคลียร์อาวุธเคมีภัยทางอากาศการก่อวินาศกรรม ช่อชัยพฤกษ์หมายถึงความสำเร็จ และเมื่อหลอมรวมเป็นหนึ่งก็แสดงได้ถึงเจตนารมณ์ที่มีร่วมกันของชาวอปพรทุกคนเพื่อการบำบัดทุกข์ของประชาชนทุกหมู่เหล่าสมกับเจตจำนงเพื่อการเป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอย่างแท้จริง อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพรไม่เพียงแต่เป็นการรวมตัวกันของประชาชนผู้เสียสละทั้งกำลังกายและกำลังใจโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆเท่านั้นแต่ยังเป็นอาสาสมัครภาคพลเรือนที่ทำงานสนับสนุนหน่วยงานในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในรูปแบบต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อซึ่งประกอบด้วยฝ่ายต่างๆที่ทำหน้าที่ในรูปแบบต่างๆเพื่อความพร้อมในการให้บริการประชาชนอันได้แก่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีหน้าที่สนับสนุนและจัดเตรียมกำลังอปพรในการป้องกันภัยพิบัติต่างๆหรืออุบัติภัยที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่การจัดเตรียมความพร้อมในการบรรเทาภัยการดำเนินการกู้ภัย บรรเทาภัยให้เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยมีหน้าที่สนับสนุนและจัดเตรียมกำลังอปพรในการรักษาความสงบเรียบร้อยการรักษาความปลอดภัยฝ่ายสงเคราะห์ผู้ประสบภัยมีหน้าที่สนับสนุนและจัดเตรียมกำลังอปพรในการช่วยเหลือหน่วยงานที่รับผิดชอบในการปฐมพยาบาลหรือการรักษาพยาบาลในเบื้องต้นการเคลื่อนย้ายผู้เจ็บป่วยและการสงเคราะห์ผู้ประสบภัยฝ่ายปฏิบัติการกู้ชีพกู้ภัยมีหน้าที่เป็นหน่วยเผชิญเหตุประจำองค์กรปกครองท้องถิ่นหรือประจำศูนย์อปพรปฏิบัติงานด้านการกู้ชีพกู้ภัยเบื้องต้นในกรณีเกิดภัยพิบัติหรืออุบัติเหตุทางถนนให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัย ฝ่ายอื่นๆตามความจำเป็นคือ หน่วยงานช่วยสนับสนุนและจัดเตรียมกำลังอปพรในการปฏิบัติหน้าที่ประจำฝ่ายต่างๆ เตือนภัยให้สังเกตระงับเหตุอย่างมั่นใจ ฟื้นฟูและกู้ภัยเป็นหัวใจอปพร.